กำลังของความอยากได้อยากมีให้จนเกินไปแต่ต้องรู้ศักยภาพของตัวเอง
สาธุสุขธรรมสวัสดีทุกท่านวันนี้ก็ พาทุกท่านเนาะ
เราหาได้วันละเท่าไหร่
มาร่วมทำบุญตักบาตร
เราจะไปใช้เหมือนคนที่เขาหาได้วันละพันวันละหมื่นเราไม่ได้
ฟังเทศน์ฟังธรรม พระเข้าปริวาสกรรมวัด
แต่ก็ต้องยอมรับว่าเรามีเจ้าหนี้
สะอางตำบลห้วยเหนือ
มาตามทวงเราอยู่ทุกๆเดือนไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟอันนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าหนี้
อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะก็ พระคุณเจ้าเข้าปริวาสกรรมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม
เดือนละกี่บาทกี่ร้อยก็แล้วแต่ว่าเรามีอุปกรณ์
เจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ตั้งแต่วันที่เจ็ด
ใช้จ่าย
ถึงสิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อุปกรณ์ไฟฟ้า อะไรต่างๆนี่ก็เป็นภาระอยู่นั่นแหละต่าง
นะทุกท่าน ก็เจ็ดสามตัวนะ
เท่าที่จำเป็น
คือเจ็ดสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะก็ขอให้
เพราะฉะนั้น การที่เรามาอยู่ร่วมกันตรงนี้
ชีวิตท่านทั้งหลาย
เป็นเพียงผู้สนับสนุน
จงประสบแต่ความสำเร็จ
นะครับทุกท่าน
ร่ำรวยเจริญก้าวหน้าทุกท่านทุกคนนะดูแล้ว
อย่างโยมที่มานั่งกันอยู่ตรงนี้ช่วงที่
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
องค์แสดงธรรมหรือเรามาถึงตอนนี้แล้วก็ตามทีถ้าเรานั่งก็มองปากสงบธรรม
ช่อง YouTube วัดเสลานาก๊อกด้วยนะทุกท่านทุกคนก็จะขอบคุณและขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะทุกท่านทุกคน
ดูกายดูความท่านพระอาจารย์พลา ว่า
<laughs>
มีกำลังแขนขาดี
อันนี้ก็ขาย น้ำดื่มขายลูกชิ้น
หมายถึงว่ายังมีสุขภาพ
นะ ในราคาย่อมเยานะครับลูกชิ้นไก่ทอดน้องโชกุน
ที่ดีเราก็เข้ามา ด้านในนะที่สถานลานธรรมฝั่งทางนี้
พ่อรีวิวให้หน่อยนะหนูได้ขาย
ได้
ได้รีวิว
ดี
ส่วนโยมย่าโยมยาย
เอาฝากร้านหน่อยร้านอะไร อยู่ที่ไหน
ที่ก็อาจจะ
อยู่คูขันค่ะ
<laughs> เออขายเนาะขาย
นั่งไม่ค่อยสะดวกลุกไม่
ราศีพัฒนาค่ะ
ราศีพัฒนาอ๋อจ้ะ
ค่อยสะดวกอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็อยู่ฝั่งทางโน้นก็ได้
ขาย ลูกชิ้นเนาะ
ส่วน
น้องโชกุนค่ะ
น้องโชกุนก็ไม่แพงไม้ละ
ส่วนมากก็เที่ยวที่เห็นเห็นอยู่ฝั่งทางเก้าอี้นะก็เป็นชุดคอปเตอร์กันทั้งนั้นเลยนะ
ห้าบาทสิบบาท อ่า
รีวิวให้โยมหน่อยโยมได้ขาย
ยืมคำพูดของพระอาจารย์โมวัด
ได้จ้ะสาธุ
ภูมิสลอน
อันนี้ก็ญาติโยม อันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมเนาะ
การ
จากกรุงเทพมหานครนะ
กราบนมัสการค่ะ
มากับรถอ่าสาธุถ่ายรูปหน่อย
มานานแล้วยัง
นะ
มานานแล้วยัง
เพิ่งมาถึงเนี่ย
ก็มา
รอเขาแหมไล่เรียกกันทุกครั้งเลย
<laughs> เรียกกันเลยไล่เรียกกันเลย
ข้าวโพดมียัง
นะ
ข้าวโพดมียัง
มีแล้วข้าวโพด
แซวเล่น
แซวเล่นไม่เป็นไร
ถ้าได้ก็ดี
แซวเล่นเออแซวเล่นแต่ว่าตั้งใจให้จริงอ่ะ
อาจจะถ่ายรูปหนูคะเอาเชิญ
ถ่ายรูป
ถ่ายให้สวยเหมือน
อ๋อถ่ายถ่ายสวยมันกับคนที่สวยอยู่แล้วใช่ไหม
อันนั้นนั่นนั่นนั่น
<laughs> อ่าสาธุอนุโมทนา แบบสวยๆเลย
เอียงไหมคอเอียงไหม
เออ
ไม่เอียง
คอเอียงไม่เป็นไรแต่ใจอย่าเอียงพอ <laughs> อ่าสาธุเนาะเออสาธุจ้ะ
ค่ะ
วัดสะอาง
เพราะว่า
จำได้ไหมคะที่แจกกันคนละผืนละผืน
นะจ้ะเลื่อนได้
ธรรมดา
แจกให้
เรา เพียงแต่รู้เพียงแต่ว่าเราทำ
หลายปีแล้ว
<laughs> เลย
พี่ตุ่มก็ได้พี่ตุ่ม
เรา
พี่ตุ่มก็ได้
ใน
เจอกันทุกครั้งที่มา
ไม่ทันลงตาม
มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศี
เมื่อก็เลยที่มีอยู่ ได้ขึ้นมานั่งอยู่ปริวาสกรรม บางองค์ก็เป็นถึง เจ้าอาวาส เป็นถึงพระครู ที่มี คุณวุฒิวัยวุฒิพอสมควร เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ผมเองได้มีโอกาส ขึ้นมาอยู่ตรงจุดนี้ ก็ได้ทำหน้าที่ บอกข่าวเล่าธรรม กับญาติโยมก็แล้วกัน ที่สามารถวางภารกิจ จากทางวัด โดยเฉพาะหลวงพ่อที่มีความรับผิดชอบ อยู่ภายในวัดภาระมากมาย ฉลองศรัทธาญาติโยมก็มี ภารกิจทางด้าน ให้บริสุทธิ์โดยสุดรอบ วันนี้ผมไม่ขึ้นบาลีเพราะว่าถือว่าเป็นการปาฐกถาธรรมตามสมควร ก็มีด้วยกัน สามฝ่ายด้วยกันในวันนี้ มีพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญของ ที่มีจิตศรัทธาแม่ขาว มาถือโอโบสถศีลศีลแปด พ่อขาว มาถือศีลพระภิกษุสงฆ์มาประพฤติดีปฏิบัติชอบ อยู่ปริวาสกรรม นำให้ตามมา ให้ความอุปถัมภ์ ในส่วนของปัจจัยสี่
นี่ก็เรียกว่า ก็
มีข้าวปลาอาหารยารักษาโรค
ปริวาสกรรมวัดสะอาง ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการฟังธรรม
เครื่องนุ่งห่มเสนาสนะ
ทั้งพระคุณเจ้าและก็ญาติ
ญาติโยมก็ให้ความอุปถากอุปถัมภ์
เราตั้งใจฟังธรรมด้วยความเคารพ
ตั้งแต่เริ่มโครงการ
ตั้งใจ
เตรียมสถานที่ จนถึง วันสุดท้าย เพราะว่าพระสงฆ์ ที่ถือศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ ที่มาอยู่ตรงนี้นั้น มาจากหลายๆพ่อ หลายๆแม่ น้ำเชี่ยวไหลวน ร้อยคนก็ร้อยใจ
มันก็จะ
ศีลย่อมมีการผิดพลาดด้วยกายวาจาใจก็ดี
สาธุ
การละเมิดสิกขาบท ในส่วนของสังฆาทิเศษมาอยู่กัน เรียกกันสั้นๆว่ามาอยู่กันหรือปริวาสกรรมเป็นการชำระ ประพฤติปฏิบัติอยู่ในกรอบขอบของคณะอาจารย์การครูบาอาจารย์ คอยดูแล อยู่ปริวาสสามราตรีเข้าสู่มานัตหกราตรีแล้วก็อัพภาน
ญาติโยม
ในที่สุด เราก็บริสุทธิ์ แห่งความเป็นพระ อาระวังจึงเกิดอาเพศเหล่านี้ขึ้น ขอให้
มังอติตา ธัมมาปัจจุปัน ธัมมังอติตารัมมนาธัมมังอนาคตา มนาธัมมาปัจจุปันนารัมมนาธัมมังอัจฉตาธัม ปหิทาธัมมังอัจฉตาปหิทาตารัมมนาธัมมาสนิทัตนะจัปปติฆาธัมมารัมมนาจโยอธิปติปัจจโยอนาปัจจโยเน ปัจจโยปัจฉาชาต จโย อาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิ กปัจจโยอาหา เก้าแม่เย็นจำภักดี สิบแม่สมัยปรังนวลนะในส่วนของเจ้าภาพที่ ได้ พระสงฆ์ทำบุญอุทิศให้กับ ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะ ถือว่าเป็นการทำบุญ ในส่วนที่ช่วงที่มา
ตอนนี้ก็ถวายผ้าไตรอุทิศแด่
ช่วงที่คณะครูบาอาจารย์พระสงฆ์หมู่ใหญ่ที่มาร่วมประชุมกัน
ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ขอความบริสุทธิ์ความตั้งใจการไปปฏิบัติพระเจ้า
ก็ได้เป็นโอกาสที่จะ
คุณเจ้าเนาะญาติโยมทำบุญอุทิศ
ทำบุญอุทิศให้กับ บิดามารดาก็ตามที่ญาติพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายต่างๆที่ ล่วงลับไป ก็ต้องขออนุโมทนากับในส่วนของ เจตนาความตั้งใจของเจ้าภาพนะที่ทายาทโยม ผู้ผู้เป็นเจ้าของทานที่ได้นำ